สวัสดีค่ะ New VB Engine Intake นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านส่งเส็งมอเตอร์บุรีรัมย์ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ร้านนี้นะคะเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายของเครื่อง TAZAWA ของเรานะคะมีลูกค้าหลายท่านนะคะ ถามนิวมาว่าเออที่ไหนนะคะ ที่จะมีเครื่องปั่นไฟขายบ้านแถวๆอีสานหรือว่าแถวๆนางรองบุรีรัมย์นะคะ วันนี้นะคะนิวก็จะมานำเสนอร้านส่งเส็งมอเตอร์นะคะ ที่จะจัดจำหน่ายเครื่องปั่นไฟของเรานะคะ อันนี้นะคะคุณลูกค้าสามารถมาดูได้เลยนะคะว่าจะมีเป็น TAZAWA เบนซินนะคะ ตั้งแต่ตัว 3 กิโล 5 กิโล แล้วก็ 7 กิโลนะคะ แล้วก็ยังมีเครื่อง Big and Star ตันนะคะเกิดลูกค้าสนใจ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ร้านนี้ก็ยังมีตัวดีเซลนะคะ เป็นตู้เก็บเสียงของยูราเจนนะคะ ตัวนี้นะคะ 8 กิโลเต็มนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ทางร้านส่งเสียงมอเตอร์นะคะ ก็ยังมีพวกTAZAWA ที่เป็นปั๊มน้ำนะคะ ก็จะมีทั้งตัว 2 นิ้วและก็ 3 นิ้วนะคะ อันนี้นะคะ เพราะลูกค้านะคะหลายท่านก็ถามมานะคะ ว่าจะซื้อของได้ที่ไหนอันนี้ค่ะ ที่อำเภอนางรองนะคะส่องเสงมอเตอร์ค่ะ เดี๋ยวยังไงนิวจะส่งเอาเบอร์ไว้ที่ลิงก์ข้างล่างนะคะ กดสนใจกดได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ